เอาละเอาละวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหมาต่อกันเลยนะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะไอ้น้องซึ่ง อี พี เนี้ยมีคนขอมาว่าให้สร้างบ้านสวยๆหน่อยพระเจ้านะครับ จะสร้างไงวันนี้นะครับผมพี่ไม่ใช่สถาปนิกหว่าไอ้น้อง แต่ว่าพี่ก็จะทำพี่จะทำแบบว่าเปิดประทุนแล้วก็เอาสวยๆขึ้นมาหน่อยนะเออวันนี้ก็อาจจะมามืดหน่อยนะคุณผู้ชมนะเจ็ดเคมามืด โคตรเดือด <laughs> โคตรเดือดอะไรวะ จะเดือดอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อโต๊ะอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะ ในการจะทำบ้านเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่มีบูปินพวก pickaxe แล้วก็พวกขวานเลยนี่หว่านะครับผมทิ้ง พวกขวานนี้ไป แล้วก็มาใช้เครื่องมือนี่กันดีกว่าน้อง เพื่อที่จะขุด ไม้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ นี่เลย ขุดมาเลย ขุดมาเลย โอเค แล้วยังขาดเคลียร์อีกใช้ ember ซื้อไปอีกเย็ดเคใช้เงินแก้ปัญหาไอ้น้องชาย โอเค ทีนี้เราได้ ของดีมาแล้ว ทิ้งของที่ไม่จำเป็นไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ นี่ไอ้ของพวกนี้มันจะทำให้ตัวเราหนักว่ะ เออ ของกัง นี่ไงทิ้งไปเลยเนี่ยแพ็คใส่กล่องข้ามประเทศไปเลยน้อง มุกเดิมตั้งแต่กู กูเล่นมุกนี้ตอน เริ่มทำอาร์คใหม่ๆเลยนี่หว่านะครับ แพ็คกล่องห่อกลับประเทศ มาเคียวสีม่วง โอ้โหทำการฟาร์มในทันที ตอนนี้นะมืดมากเลยได้น้อง แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่มามืด เย็ดเคมามืดว่ะ ใช่คุณนี่มามืด มาดักดัก เฮ้ย มาดัก เฮ้ย นี่แน่ขุดไปเลย เอาละ ขั้นแรกเลย Foundation ไอ้น้องขาดไม่ได้ จัดมาก่อน สองอัน เราจะทำบ้านวันนี้เนี่ย มันแน่ เฮ้ย โอเค เอามุมดีๆหน่อย มุมดีๆ สวย มันอย่างงี้สิวะ เออเนี่ย พระเจ้า ทีนี้ผมสามารถครับเตียงนอนมานอนได้หรือยังวะ เรายังขาดแทสว่ะแย่แล้ว ต้นไม้แถวนี้ก็ไม่มี ว้ามันจะมีแต่มันจะมีต้นหนึ่งที่เป็นต้นเล็กๆนะครับ เราสามารถตัดได้นะฮะ ที่เป็น อยู่ใน ป่านี้ อุ้ย ป่านี้มีฝนตกด้วย เออ ผมไม่เคยเห็นฝนตกในเกมนี้นานแล้ว เจ็ดเคมีฝนตกด้วยดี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  ชอบชอบ ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยน้อง อึมครึม ตอนนี้กำลังจะเช้าแล้วนะคุณผู้ชมนะ บ้านเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ แม่เรามามืดจริงๆครับ ตอนนี้ระวังนกทะเลเบิดนะสายเสือกตัวนี้นะครับผม เสือกจริง โอเค ขุดมาเลย ทำบ้าน ทำบ้านก่อนวันเนี้ย เตียงนอนมาสิ เซ็งเป็ดว่ะ อืมทำเตียงนอนมาแล้วก็ไม่ได้นอนหรอก เดี๋ยวก่อนเถอะ นี่เป็นไงล่ะไอ้น้อง โอ้โห วางเตียงโคตรเท่ เอาชีวิตรอดโหมด TikTok อืม เป็นไง เป็นไง เนี่ยไม่ต้องไปสนใจแชท <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงขออ่านแชทก่อน อะไรวะ เป็นไง เป็นไง ผมทำเตียงแล้ว เอ็กเย้คือ ผมมาขุดไม้ไกลมากเลยคุณผู้ชม ห่างไกลจากบ้านเมืองเพื่อมาทำงานหาเงิน เก็บเงินสร้างตัวกลับไปทางบ้าน พระเจ้า เฮ้ย อืม ขุดเลย อย่าตึง อย่าตึง ขุดเลย ขุดเลย ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะว่าผมพูดอะไรอยู่นะครับ ผมอาจจะพูดแปลกๆประหลาดไปบ้างนะ แต่ว่าทนฟังไว้ก่อนนะนะนี่แหละ <laughs> อะไรของกูวะ เฮ้ย ผมตั้งใจสับมากอ่ะ ผมสับจนไม่พูดแล้วอ่ะนะครับ นี่ผมสับจนไม่พูดแล้ว ตอนนี้ผมอยากได้บ้านแบบ ตัวสั่นนะน้อง อยากได้บ้านจนตัวสั่นแล้ว อยากรู้จริงๆว่าบ้านจะออกมาเป็นยังไงวะ บ้านมันจะห่วยแตกสักแค่ไหน โอเคครับมาก่อนแล้วก็ไปขุดต่อนะฮะคุณผู้ชม Let's go let's go ที่จริงเนี่ย ผมควรซื้อ ไอ้ที่เพิ่มน้ำหนักมาด้วยนะครับผมสัก ยี่สิบห้า Ember นะครับ ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่อะผมลืมแล้วนะครับ ขุดไปก่อน ไม้มันเป็นของผม ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของผม ผมจะตัดแล้วก็ช่างแน่ มันเป็นของผมทั้งหมด เอามาเลยต้นเล็กต้นใหญ่ อืม โค่นหมด โลกร้อนแล้วไงแล้วใครแคร์เย็ดเข้แคร์ว่ะ <laughs> สำเนียงโคตรแปลกประหลาด อืม กลัวไวรัส เอาละ ถ้าจะครับอะไรกันต่อดีวะ แม่ ผมจะเอาเป็นหลังคาแทสไอ้นี่แล้วกันนะครับผม ไม่ใช่เป็น เออ เป็นหลังคาแทสนั่นแหละนะครับ แล้วก็ เอานี่มาด้วย ตกแต่ง สายตกแต่ง อันนี้แลบมาด้วย เสามาแล้วกันนี่ เอาคุกมาด้วยเย็ดเคเอามาทำไมว่าคุก ตายแล้วน้อง พี่ชายจะทำอะไรของพี่ชายกันแน่ แปลกประหลาดเขาทั้งวัน เฮ้ย ครับมานี่มา เยอะๆเลย รู้สึกเราต้องใช้เยอะด้วย โห ไม้ไม่พอครับคุณผู้ชม ตัดกันยาวๆฮะวันนี้ ไอ้น้อง รู้สึกว่าเทเลเบิร์ดมันจะไล่ผมด้วยก่อนที่ผมจะไม่อัดคลิปเมื่อกี้นี้นะ ผมก็เลย หนีมานะ ผมกลัวตายนะฮะ เดี๋ยวโดนเล่นงาน ไอ้ ไอ้ แล้วก็เอาอันนี้มาอีกเยอะๆเลย เรารู้สึกว่าเราต้องการเยอะมาก นี่ ขุดมาเลย ขุดมาเลย โอ้ย อย่างนี้ไม่ไหวแล้วว่ะ เราต้องซื้อแล้วล่ะ ในเมื่อเรามีตังขนาดนี้ จัดไปเลย นี่ เล้งเดย์ วันยกน้ำหนัก Let's go ไอ้น้อง ตามพี่มา พี่มาขี่เองแล้ว นี่ Let's go sir ขุดแบบไม่ยั้ง ขุดแบบมันมัน ตัวพี่ไม่หนักแล้วตอนนี้ พี่เป็นเดอะ พี่เป็นเดอะฮัก อืม สายขุด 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 เอาแทสมาด้วยสิ เออ แทส แทสไม่พอ อืม ต้นไม้แถวนี้ ใครมาปลูกไว้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมถางหมดแล้วนะครับผม เออ เออ ช่วงนี้เกมนี้ยอดวิวกำลังมาว่ะ ลงไปคลิปไหนก็พันหนึ่งพันหนึ่งว่ะ ค่อนข้างดีเลยว่ะ เออ หรือว่าเกมนี้มันจะกลับมาวะ แม่ไอ้น้อง กลับมาก็ดีสิ กลับมาดูคลิปพี่ซะ อืม เดี๋ยวพี่จะพาไปเอาชีวิตรอดแบบตึงๆ อืม พี่มันสายเอาชีวิตรอดไง Survival อ่ะ รู้จักปะ Survival Hardcore Hardcore เกย์ เฮ้ย แย่แล้ว <laughs> ตัวอะไรมันวิ่งไล่ผมวะ อ๋อ เสียงเท้าไอ้ตัวนี้ โอ้โห เสียงเดินอย่างแรงอ่ะ อ๋อ เดินเดินขู่หรือเปล่า เดินขู่นี่พี่ไม่กลัวได้น้อง โอเค ได้เวลาถึงจุดนี้ จุดเวนนี่เป็นจุดที่มีไฟเบอร์โคตรเยอะ ขุด หนี ขุดไฟเบอร์ ขุดไฟเบอร์ โอ้ย รวยเศรษฐีไฟเบอร์ไอ้น้อง เอาฟางไปขายให้งัวให้ควายกิน อืม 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 ไฟเบอร์ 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 I like fiber I like fiber เอาฟางมา เอาฟางมา เอาฟางมาเคี้ยว เฮ้ย แย่ละ ไม่เคี้ยวนะไอ้น้อง อืม นี่ วางไปเลย เป็นไงล่ะ บ้านหลังจริง บ้านจะหลังใหญ่เกินไปไหมวะเนี่ย อืม เออ น่าจะหลังใหญ่เกินไป ผมชอบบ้านหลังเล็ก โอเค แล้วก็ใส่เป็น ไอ้นี่ โหครับมาผิดอันเจริญพรครับ เวรอะไรจริงๆ อืม ลองครับอันนี้ดีกว่า อันนี้ เออเนี่ย ต้องงี้นะฮะ ขยับมา อุ๊ย ไอ้แม่ง เปลี่ยนด้าน อืม เอาเฮ้ย ปั่นแล้วเนี่ย นี่ ไอ้ยะ พี่ก็สร้างบ้านเป็นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เราต้องใส่ประตูนี่หว่า เออ กันนอนกัน เราจะนอนตรงนี้ ประตู เอาเป็นประตูไม้ นี่ นี่ โอเค แล้วก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับ อืม อือฮึ ผมจะทำให้มันนอนได้จริงนะครับคุณผู้ชม นี่ กระต๊อบหลังเล็กของเรา อุ้ย ฝนตกแล้ว รีบ รีบทำหลังคาเร็วเข้า แย่แล้ว ได้ยินได้เสียงฝนตกมาฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม บ้านเรา เป็นไง เฮ้ย สวยอยู่นะ เอ้า ไอ้นี่ทำไมมันแปลกเพื่อนวะเนี่ย หมุน หมุนได้ไหม เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ หมุนกลับด้าน เออ กลับด้านเข้าไป เอาเฮ้ย เหมือนเดิมเลย เออ อย่างนี้สิ อย่างเงี้ยสวยนะครับ โอ้ บ้านผม บ้านผม บ้านผมเอง บ้านผมเอง โอ้ บรรยากาศดีด้วยนะนั่น อุ๊ย อันนี้พังอีก เดี๋ยวก็ทำรั้วกัน บ้านเราก็ต้องมีรั้วสิ นี่เลย อืม บ้านสวยนะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ น่าจะสวยเลยแหละนะครับ เราเข้าไปหลบฝนข้างในดีกว่า เอาเตียงนอนเข้าไป ฝนตกแล้วนะครับ เย้ต้องครับ แน่ นอนอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวปิดประตูนอนกันดีกว่า มันยังไม่ค่ำเลยหรือเปล่า เออ มันยังไม่ค่ำเลย มันกำลังจะมืด แต่ย่างเนื้อต่อครับ วันนี้เรามาชิลรอดชิวๆ ชิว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  เอาเนื้อมาย่างสิ เออ เก็บตู้นี้เข้าไป ไว้ไว้ในบ้าน ตู้เครื่องมือ ไว้ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ โอ้ บรรยากาศน่านอนจังเลย พูดแล้ววางไว้ก็นอนเลยดีกว่า นี่ โอเค ตื่นมาแล้ว เช้านี้เปิดไฟก่อนสิ เออ มันยังไม่เช้า ยังไม่เช้าเลยปิดประตูก่อน อืม เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะทำเป็นกรงรอบแถวๆนี้นะครับ รอบบ้าน เออ พูดมาแล้วก็ทำเลยดีกว่า ทำอันนี้ทำกรงแบบว่ากรงเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยทำกันนะนะ มันจะแปลกนิดนึง ผมเคยทำอย่างนี้ในออนไลน์ตอนที่ผมเคยเล่นแรกๆนะครับ เดี๋ยวต้องอ้อมบ้านกัน อาจจะวางยากนิดนึง แต่ว่าผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะ แบบนี้สวยมากเลย นี่ เอาตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แล้วกัน แคบไปไหม โอเค เฮ้ย วางผิด อืม ถางป่ารอบสอง เพราะว่าของไม่พอว่ะ เซ็งเป็ด ถางถาง โอ้โห มีทีเล็กมันอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอวะ แย่แล้ว เวลเวนอะไรวะเนี่ย มาเลยสัตว์ เฮ้ย อืม อืม กระเด็นทีเล็กบินได้ว่ะ นี่ทีเล็กบินได้ โอ้โห เป็นไก่ ตัวกาก เฮ้ย ผมฆ่าคอมปี้ว่ะ โทษทีวันน้องพี่มองไม่เห็น ขุดต่อสิวะ นี่ เฮ้ย ไอ้นักเลง นี่แน่ ขุด ขุด อี พี นี้จะยาวหน่อยนะครับผม เพราะว่าสร้างบ้านแม่ได้เลย เดี๋ยวพี่สร้างให้ดู ที่จริงเราไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะ เฮ้อ อืม ขุดไปเลย ไฟเบอร์มาด้วย วางรากวางฐานไอ้น้อง เราจะทำรั้วบ้าน รั้วบ้านแบบนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม แต่ว่าสวย พี่ชอบ เพราะว่าพี่เคยทำตอน ตอนนู่นน่ะ ตอนเริ่มเล่นแรกๆนะฮะ พี่ทำรั้ว พี่ทำรั้วไดโนเสาร์ไม่เป็น พี่เลยทำแบบนี้นะครับ ทั้งที่แบบนี้แม่งยากกว่าซะงั้นนะครับ โอ้ อ่า เดี๋ยวเราเอาเข้าไปข้างในหน่อย โอเค ทางนี้ยังได้อยู่ อ่า ขาดเกินแล้วก็คราฟเพิ่มนะครับคุณผู้ชม มา เอาอีกสักหน่อย นี่ นี่ ถ้าจริงเราจะทำลงน้ำไปด้วยเลยก็ได้นะครับ พอเราวางรอบบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็จะคราฟเป็นอันนี้มา นี่นี่นี่อันนี้แหละ เอาให้หมดเลย เดี๋ยวจะมาใส่กัน อยู่ตรงไหนว่าฐานที่เราวางเมื่อกี้ เออ นี่หมุนอย่างนี้นะครับ โหโคตรมันอ่ะ เกมบ้าอะไรสร้างบ้านมันขนาดนี้ เน่ นี่ไงครับผมก็จะเป็นกำแพงแบบนี้นะครับ ว่าสวยดีนะครับผมที่บ้านเราโอ้ย แจ่มได้ไปขุดไม้มาเพิ่ม ไม้ไม่พอว่ะ อืมเราไปเราไปเราไป ขุดเสร็จแล้วพี่ก็บินเลยน้อง let's go กลับบ้านกัน ครับมาเยอะๆเลยนะครับอันเนี้ย มา นี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูบ้านกันครับผมเพราะว่าเราทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะไอ้น้องแม่ดูกันเลย ตรงนี้เนี่ยผมจะเก็บไว้ใส่เอ่อ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร Dinosaur Gateway อันใหญ่นะครับผมนะประตูบานใหญ่นั่นเองนะครับผมผมก็เลยเก็บไว้อย่างนี้นะครับผมยังไม่ใส่ประตูนะเพราะว่าประตูนั้นมันยัง craft ได้ในโต๊ะ smithy นะไอ้น้องเออนี่มันก็จะ เนี่ยมันก็จะล้อมรอบบ้านเราอย่างนี้เราสามารถปล่อยสัตว์แล้วก็ให้สัตว์เดินเล่นแถวนี้ได้นะครับผมแถวบริเวณนี้นะครับเออเนี่ยตรงนี้ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม นะถ้าใส่เป็นประตูอันใหญ่ใช่ไหมสมมติว่าเป็นประตูอันใหญ่มันก็จะบดบังวิสัยทัศน์นะครับผมทำให้แบบว่า บ้านเราไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับผมเออผมชอบแบบนี้มากกว่านะคุณผู้ชมนะถึงมันจะไม่แข็งแรงก็ตามเถอะนะครับคุณผู้ชม นี่ตรงน้ำตรงนี้ผมก็จะ เอาลงน้ำหน่อยนะเพื่อที่ว่าในอนาคตเราจะทำการปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยนะครับก็ปลูกแถวๆนี้ได้เลยนะครับผมก็ไม่มีตัวอะไรที่จะเข้ามาในบ้านเรานะครับผมตัวนี้ผมก็ใส่เป็นสองชั้นเลยนะครับผมเพื่อกัน Baryonyx นะครับคุณผู้ชมนะจริงเราอยากใส่อีกก็ได้แหละไอ้น้องนี่เหลือสองอันใส่เลยดีกว่า ตรงนี้ นี่เพื่อความปลอดภัยโอเคนะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วผมเพราะว่าทางเข้าเดียวของเรานั้น มีแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถกระโดดออกได้นะครับผมนะพวกสัตว์มันก็สามารถกระโดดออกได้นะครับผมแต่ว่า ผมก็จะใส่เป็นสองชั้นนะครับผมนะในอนาคตนะคุณผู้ชม นี่เลยบ้านเราตอนนี้โอ้โหโคตรดี แต่ตอนนี้ก็แบบ เนี่ยนะครับผมวิวดีมาก โอ้โหโคตรสุดยอดนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยด้วยกันนะครับผมสำหรับการสร้างบ้านนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไอ้น้อง เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ยังติดตามรับชมกันนะครับผมยอดวิวตอนนี้ก็กำลังไปได้ดีเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับคุณผู้ชม โอเคผมเดี๋ยวสวัสดีบ๊ายบายครับ